สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันอังคาร เป็นวันอังคารที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ สำหรับประเด็นสาระในส่วนของวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ เนื้อหาสาระเพื่อเศรษฐกิจก็จะเป็นในส่วนของทุเรียนและก็พริกไทยซึ่งสำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้นะครับ ก็คงนำเอาประเด็นในเรื่องของมุมมองแนวคิดหรือกระบวนการที่เราจะเข้าไปบริหารจัดการในไม้ผลของเราในสภาวะเดือนสิงหาคมเดือนกันยายน ซึ่งเราก็ทราบแล้วนะครับว่าว่าทุกๆปีเนี่ยจะเป็นเดือนที่มีฝนตกหนักฝนตกต่อเนื่องฝนตกยาวนานหรือฝนตกชุก ประเด็นก็อยู่ตรงคำถามที่ว่าแล้วพืชเขาเจริญเติบโตได้หรือไม่และเจริญเติบโตอย่างไร ปัจจัยที่เราควรใช้นั้นมีอะไร นี่คือประเด็นสาระในส่วนของการรวมคำถามรวมข้อสงสัย เราก็จะมาให้เป็นความรู้ความเข้าใจในเช้าวันนี้ เรามาเริ่มต้นจากประเด็นในส่วนของสภาวะฝนที่ตกต่อเนื่องนี่นะครับ ถามว่าพืชเขาเจริญเติบโตได้หรือไม่ ก็ต้องได้ครับ คือผมเคยอธิบายเรื่องนี้ไว้แล้วว่าลักษณะของพืชนั้นสิ่งที่เขาดำเนินการนั่นก็คือระบบการเจริญเติบโตของพืชก็คือรากจะดูดซับน้ำและสารอาหารเข้าไปสู่ระบบส่งขึ้นไปทางแกนในของลำต้นก็คือทางท่อน้ำและขึ้นไปสู่ใบ ใบก็จะได้รับแสงแดดเป็นกระบวนการสังเคราะห์แสง เมื่อเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงแล้ว เขาก็จะเก็บสะสมพลังงานเหล่านั้น ส่งไปตามส่วนต่างๆของพืชจนกระทั่งส่วนตรงนั้นสมบูรณ์แบบก็คือตั้งแต่ใบจนมาถึงกิ่งก้านลำต้นถึงระบบราก และเมื่อเขาสมบูรณ์เพียงพอแล้ว เขาก็จะเก็บสะสมไว้ที่ใบ ถ้ายังสะสม ถ้าการซ่อมแซมตัวเองหรือการพัฒนายังไม่เพียงพอ เขาก็จะยังคงส่งต่อไป และเมื่อถึงจุดหนึ่ง เขาก็จะมาพัฒนาใบขึ้นมา ก็คือพยายามจะสร้างโรงครัวให้เป็นโรงครัวที่มีปริมาณมากมีคุณภาพเพราะฉะนั้นองค์ประกอบสำคัญที่เราเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าในตลอดฤดูฝนเนี่ยมันก็คือแสงแดดไม่มี เมื่อไม่มีแสงแดดกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะไม่เกิดขึ้น น้ำลงไปแทนที่อากาศในดิน ในเมื่อระบบรากขาดอากาศ ระบบรากก็ย่อมไม่ทำงาน ดังนั้นเมื่อกระบวนการสังเคราะห์แสงไม่มีหรือมีน้อย หรือระบบรากทำงานได้น้อยนั่นหมายความว่ากระบวนการผลิตพลังงานย่อมมีน้อยขึ้นลง หรือมีอยู่น้อย ดังนั้นเราจะสังเกตว่าพืชหรือไม้ผลในในภาคตะวันออกเราเนี่ยในฤดูฝนเขาจะไม่ค่อยแตกใบอ่อน ก็เพราะอะไรเพราะธรรมชาตินั้นเขามีการเรียนรู้มีความเข้าใจ เขาก็พยายามที่จะใช้พลังงานที่มีอยู่ให้น้อยที่สุด อันนี้คือระบบโดยธรรมชาติอยู่แล้วดังนั้นในความหมายที่กำลังอธิบายก็คือว่า ส่วนที่พืชใช้ในการเจริญเติบโตหรือดำรงชีวิตก็คือพลังงานที่เก็บสะสมไว้ นั่นคือส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นต้นที่สมบูรณ์จึงมีความแข็งแรงมีความสดใสมากกว่าต้นที่อ่อนแอ ส่วนของใบที่เป็นพื้นที่ในการที่จะผลิตพลังงานมีมากก็ย่อมมีความสามารถในการผลิตพลังงานได้มากกว่า รากที่มากหรือรากที่มีคุณภาพก็จะส่งพลังงานเหล่านี้ขึ้นไป ในภาวะใดก็ตามที่พืชไม่เหมาะสมเขาก็จะเปรียบเสมือนกับภาษาอย่างเราเขาเรียกว่ากบจำศีลถ้าคนก็เรียกว่านั่งสมาธิหรือทางอินเดียเองท่านสังเกตไหมครับว่าเขาสามารถที่จะฝังศีรษะหรือฝังหัวตัวเองลงไปอยู่ในทรายใช้อากาศที่แค่เพียงเล็กน้อยก็เปรียบเสมือนกับพืชย่อมมีส่วนที่จะทนุถนอมใช้พลังงานให้น้อยที่สุดเช่นเดียวกัน เขาก็ดำรงชีวิตอยู่ได้แต่การดำรงชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องของการพัฒนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถมาช่วยให้กับพืชได้ก็คือพลังงานที่อยู่ในการ ที่อยู่ในการสำเร็จรูป คำว่าสำเร็จรูปอย่างเช่นพลังงานที่คำว่าเป็นทางด่วนคือน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือจะเป็นกรดอะมิโนหรืออะมิโนโปรตีนอันนั้นคือพลังงานที่พืชไม่ต้องผ่านกระบวนการเราก็สามารถนำมาเสริม หรือแม้แต่ในส่วนของกรณีธาตุอาหาร ธาตุอาหารอย่างเช่นธาตุสังกะสีก็จะไปเพิ่มปริมาณการสังเคราะห์แสงในการสร้างฮอร์โมนออกซินธาตุแมกนีเซียมก็จะเป็นการช่วยสร้างสีเขียวตัวโมลิบดีนัมก็จะไปควบคุมไนโตรเจนนะครับหรือตัวแมงกานีส หรือธาตุอาหารต่างๆก็มีส่วนที่จะไปช่วยในเรื่องของกระบวนการ ผลิตพลังงานผลิตฮอร์โมนเพื่อที่จะให้พืชดำรงชีวิตอยู่ได้อันนี้คือระบบทั้งหมด รวมถึงธาตุอาหารหรือปัจจัยที่เราอธิบายในช่วงต้นรายการก่อน โดยมีการศึกษาจากปริมาณธาตุอาหารในต้นไม้ผลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีค่าระดับจากไม้ผลเฉลี่ย ยี่สิบหก ชนิดมีไนโตรเจนอยู่ สองจุดเจ็ดสี่ นะครับของน้ำหนักแห้งมีฟอสฟอรัสอยู่ ศูนย์จุดสี่ มีโพแทสเซียมอยู่ สองจุดสาม ก็เท่ากับว่าความต้องการไนโตรเจนสูงพอๆกับโพแทสเซียม มีแคลเซียมต้องการสูงมาก สองจุดหนึ่งห้า แมกนีเซียม ศูนย์จุดห้าหก ทองแดง สิบแปดจุดสอง สังกะสี เหล็ก แมงกานีส คือหน่วยวัดเนี่ยอาจจะฟังดูแล้วมันอาจจะเข้าใจยากแต่โดยสภาพนะครับตัวเลขที่วิเคราะห์เหล่านี้เนี่ยมาจากประเทศออสเตรเลียและอีกหลายๆประเทศ ซึ่งในส่วนของ ตรงนี้ ท่านอาจารย์ได้สรุปย้ำว่าสภาพของดินที่ปลูกพืชยิ่งใช้เวลาที่ยาวนานติดต่อกันธาตุอาหารเหล่านี้โดยเฉพาะธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม ย่อมหมดไป โดยอาจจะไป อยู่ในสภาพที่บางส่วนไม่เกิดประโยชน์กับพืช หรือการให้ธาตุอาหารนั้นอาจจะเกษตรกรต้องพิจารณาดูเรื่องของการใช้ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมที่มากเกินไป นี่เป็นประเด็น คือไม่อยากให้ เราเคยชินกับ คำโฆษณาแล้วก็ไม่อ้างอิงกับหลักทางวิทยาศาสตร์โดยในส่วนของสาระสำคัญ ใบคือ ส่วนสำคัญในการสร้างการเจริญเติบโตของพืช โดยในในลักษณะแบบนี้ เราทราบนะครับว่าใบเป็นแหล่งผลิตพลังงาน แล้วก็พลังงานเหล่านั้น จะถูกส่งผ่านทางท่ออาหาร แล้วส่งไปยังส่วนต่างๆทั่วลำต้นตั้งแต่ใบลำต้นแล้วก็ระบบรากเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามาดูส่วนสำคัญของใบพืช ใบพืชนั้นแบ่งออกเป็นสองส่วนคือแผ่นใบแล้วก็ก้านใบ หน้าที่ของการสังเคราะห์แสง ก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของกระบวนการหายใจคายน้ำสืบพันธุ์แลกเปลี่ยนแก๊สส่วนของเส้นใบหรือท่อลำเลียงซึ่งมีจะมีทั้งท่อน้ำและท่ออาหารย้ำนะครับว่าในใบเนี่ยมันจะมีทั้งท่อน้ำและท่ออาหารก้านใบก็เป็นส่วนต่อระหว่างแผ่นใบกับกิ่งก้าน ซึ่งก็จะมีส่วนของการควบคุมเนื้อเยื่อเช่นเดียวกันเป็นเนื้อเยื่อเซลล์ที่มีผนังหนาแล้วก็มีความแข็งแรง ดังนั้นในใบแต่ละใบในการเจริญเติบโตนั้นเมื่อถึงเวลาแก่เขาก็จะหยุดชะงัก แล้วก็ เริ่มกระบวนการสร้างใบใหม่ขึ้นมาทดแทนใบแก่ก็เป็นใบรุ่นใหม่ ในกระบวนการสังเคราะห์แสงเหล่านี้จะต้องถูกเปลี่ยนพลังงานที่ได้อธิบายไว้แล้วว่าพลังงานวัตถุดิบที่เข้าไปในใบก็มีพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำมีธาตุอาหารนะครับมีพลังงานก็จะเป็นพลังงานในเรื่องของแสงพลังงานในเรื่องของความร้อนอันนี้คือกลุ่มพลังงาน ปัจจัยที่ในเรื่องของการสังเคราะห์แสงก็จะมีความเข้มของแสง ผมเคยยกตัวอย่างเช่น กรณีช่วงนี้แสงแดดรุนแรง มีความยาวนานแปดชั่วโมงมังคุดก็แตกใบอ่อนทุเรียนก็แตกใบอ่อนได้ดีก็คือมีความเข้มแสงสูงอุณหภูมิสูงความชื้นสูงมีออกซิเจนมีคาร์บอนไดออกไซด์ ตัวนี้ก็คือหมายความว่ามีหลายท่านเคยถามนะครับว่าแล้วการลมควันเนี่ยการลมควันก็คือการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ การเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์เป็นกระบวนการส่วนหนึ่งในการสังเคราะห์แสง นี่คือประเด็นที่เป็นคำตอบในทางวิทยาศาสตร์ และที่สำคัญครับคืออายุของใบใบที่เสื่อมสภาพคุณภาพก็จะลดลงแต่ถ้าใบที่ยังมีประสิทธิภาพคือใบรุ่นใหม่ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งในส่วนของปัจจัยบางอย่างเราไม่ต้องไปหาต้องไปซื้อนะครับ ก็คือเรื่องของแดดเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรืออากาศ ตรงนี้เราไม่ต้องไปหาซื้อแต่ปัจจัยที่สำคัญที่พี่น้องชาวสวนควรใส่ใจมันมีอยู่สามอย่างคือหนึ่งธาตุอาหารสองน้ำแล้วก็สามอายุของใบ ธาตุอาหารนั้นต้องเข้าใจนะครับว่าในกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ย กระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชจะลดลง บางครั้งก็จะต้องมีความจำเป็นต่อการสังเคราะห์แสงคือแมกนีเซียมแล้วก็ไนโตรเจนที่จำเป็นต่อการสังเคราะห์สร้างสีเขียวก็คือคลอโรฟิลล์ การขาดธาตุอาหารที่ทำให้ใบซีดก็จะมีในเรื่องของเหล็กทองแดงสังกะสีกำมะถันแมกนีเซียมไนโตรเจนแล้วก็โพแทสเซียม อันนี้ก็จะทำให้กิจกรรมในเรื่องของแสงนั้นลดลง แมงกานีสและก็คลอรีนก็จำเป็นต่อการสลายตัวของน้ำ เพราะฉะนั้น กรณีของธาตุเหล็ก ก็จำเป็นต่อการสร้างสีเขียวเช่นเดียวกันในการสร้างคลอโรฟิลล์ กรณีที่พืชขาดไนโตรเจนก็จะไม่ จะทำให้ไม่มีการสร้าง คลอโรพลาสต์ก็จะทำให้กระบวนการพลังงานของแสงหรือเปลี่ยนพลังงานเคมีลดลง เพราะฉะนั้นไนโตรเจนเองเป็นกระบวนการที่จะไปสนับสนุนในการสร้างคลอโรพลาสต์หรือกระบวนการสังเคราะห์แสงต่างๆนี่คือประเด็นนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจกับกลุ่มธาตุอาหารเพราะฉะนั้นธาตุอาหารเหล่านี้ก็คือปุ๋ยเคมีบางครั้งก็อาจจะอยู่ในปุ๋ยอินทรีย์บ้าง ในปริมาณที่มีแล้วก็อาจจะต่ำประเด็นที่สองครับเรื่องของน้ำกรณีเรื่องของน้ำนั้นในสาระของท่านอาจารย์ได้กล่าวไว้นะครับว่าสารเคมีสุดท้ายที่เป็นอิเล็กตรอนแล้วก็มีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักรคือเป็นเรื่องของเคมีเอาว่าอย่างนั้นมันมีผลต่อกระบวนการสังเคราะห์แสงเพราะฉะนั้นอัตราการสังเคราะห์แสงของพืช ที่ขาดน้ำ เมื่อ ความเต่งของเซลล์ลดลง ก็คือเมื่อพืชขาดน้ำความเต่งลดลงใบเหี่ยวใบห่อมันก็มีผลต่อการสังเคราะห์แสงน้อยลง น้ำที่น้อยก็จะไปเปิดปิดปากใบความหมายก็คือเมื่อปากใบปิดเพราะขาดน้ำเมื่อรากขาดน้ำปากใบก็ปิดปากใบปิดก็จะป้องเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำเราจะเห็นนะครับว่ากรณีใบสลดใบหดหูใบตกใบไม่สดใสในช่วงอากาศร้อนจัด ให้เข้าใจนะครับว่านั่นคือกระบวนการลดอัตราการคายน้ำหรือการสูญเสียน้ำ แล้วก็ยังมีส่วนของการยับยั้งการแพร่คาร์บอนไดออกไซด์ไปสู่กระบวนการสังเคราะห์แสงให้ลดลง อันนี้เป็นปฏิกิริยาเพราะฉะนั้น ถ้าพืชขาดน้ำก็เท่ากับกระบวนการสังเคราะห์แสงลดลงเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นภาษาอย่างเราชาวสวนเนี่ยเราเข้าใจครับว่าช่วงไหนเราจะช่วงเบ่งพลูเราจะเร่งผลโตเราก็ต้องให้น้ำเต็มที่ ก็เท่ากับว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงจะเพิ่มขึ้น ถ้าน้ำมากความชื้นสูงแสงแดดดีแสงแดดยาวนานปฏิกิริยาธาตุอาหารพร้อมกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะเร่งเต็มที่ก็จะผลิตพลังงานออกมาได้มากขึ้นการพัฒนาของผลของใบก็จะดีขึ้นทีนี้ก็ต้องมาดูแหล่งที่สามครับนั่นก็คือเรื่องของอายุใบ ใบที่อ่อนหรือใบที่แก่เกินไปก็จะมีกระบวนการสังเคราะห์แสงที่ต่ำลง เพราะใบที่อ่อนแอนั้นเป็นการเจริญเติบโตทางคลอโรพลาสต์ก็คือการเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีจะเกิดไม่ได้เต็มที่ในส่วนที่ใบอ่อนหรือใบแก่ ดังนั้นถ้าเราจะมามองประโยชน์การให้ปัจจัยทางใบ ช่วงใบอ่อน เราก็ต้องให้ปัจจัยเพื่อไปเพิ่มประสิทธิภาพใบให้เขาได้รับ นี่คือประเด็นสามปัจจัยหลักที่ท่านจะต้องให้ความเข้าใจนะครับกับตัวประเด็นที่สำคัญ ทีนี้ในการที่เราทำความเข้าใจแล้วว่าเมื่อใบผลิตพลังงาน พืชทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีระบบลำเลียงอยู่สองท่อท่อหนึ่งก็คือลำเลียงทางท่อน้ำจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน ซึ่งอยู่ภายในลำต้น ส่วนพลังงานที่บิดจากใบแล้วก็ส่งมาทางด้านล่าง หรือส่งไว้ที่ตามยอดก็คือเรื่องของท่ออาหารในความเข้าใจรากพืชดูดซับน้ำและธาตุอาหารจากท่อน้ำหรือไซเลม ขึ้นไปสู่ยอด ไปสู่ใบ แล้วก็ลำเลียงจากใบ ลงมาสู่ด้านล่าง ซึ่งถ้าหากว่าเราจะทำการทำความเข้าใจตรงนี้แล้ว กระบวนการนำผลิตภัณฑ์บางอย่างที่จะให้เกิดการสร้างใบก็ต้องเป็นตัวที่นำพาตัวยาหรือธาตุอาหารต่างๆอย่างเช่นกรณีกรดฟอสฟอริก ปัญหาที่เราพบกันในทุกวันนี้นะครับท่านอาจารย์ได้บอกไว้ว่าหลังจากเก็บเกี่ยวเนี่ย พืชจะต้องผลิตใบอ่อนรุ่นใหม่ ออกมาเพื่อเป็นการสร้างความสมบูรณ์ให้กับต้นใบเก่าถ้าไม่ได้รับธาตุอาหารเพียงพอ ใบอ่อนที่เกิดขึ้นมาก็จะเกิดปัญหาในด้านของการแข่งขันก็คือดึงพลังงานไปใช้ แล้วก็อาจจะทำให้มีผลเช่นอาหารไม่พอใบแก่ก็อาจจะร่วงหรืออาหารไม่พอใบอ่อนก็อาจจะหยุดชะงักและก็หลุดร่วงก็ยกตัวอย่างเช่นกรณีของใบมังคุดที่เกิดอาการแท้งหรืออาการพิการนั่นเอง เพราะฉะนั้นชาวสวนเรานะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งในช่วงอาการให้อาหารทางดินโดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตกกรณีที่ดินแฉะเล็กน้อยก็ต้องปฏิบัติแม้จะสูญเสียบ้างบางครั้ง บางครั้งนั้นการใส่ธาตุอาหารดินฝนตกน้ำท่วมบริเวณรากรากที่สำคัญที่สุดก็คือบริเวณปลายหมวกรากนั่นเอง ถ้าเราจะพูดถึงระบบที่ผมเองขออนุญาตเสริมขึ้นมาก็คือ ผมพยายามที่จะทำให้เห็นเข้าใจอย่างกรณีของทุเรียนเนี่ยรากที่เขามีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือรากที่อยู่ตามหน้าดินมีความลึกไม่เกินหกนิ้ว ฉะนั้นถ้าหากว่าเราวางระบบโครงสร้างสวนเอาแค่สามสิบเซน จากพื้นดินลงไป ทุเรียนเราอยู่ได้สำหรับรากที่หาอาหาร แต่อาจจะมีผลเสียกับระบบรากที่ยึดลำต้น เพราะนั้นความสูงจากพื้นดินปกติก็ไม่เกิน สามสิบ เซน เพราะ สามสิบ เซนเนี่ยมัน สิบสอง นิ้ว แต่จริงๆเนี่ยรากที่อยู่แค่ หก นิ้วถึง แปด นิ้ว ดังนั้นท่านอาจารย์บอกว่าในช่วงที่มีภาวะความชื้นสูง ถ้าหากว่าเราให้ธาตุอาหารเราก็อาจจะเสริมทางใบ ช่วยได้ในระดับหนึ่ง อย่างเช่นกรณีที่ฝนตกดินแฉะ เราก็รากไม่ทำงาน เราก็ไปเพิ่มทางใบ เพราะฉะนั้นธาตุอาหารที่จะเกิดประสิทธิภาพกับพืชนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ไปทำการผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงและผลิตพลังงาน ซึ่งเราก็แบ่งออกมาเป็นสามกลุ่มหลักๆนะครับ คือกลุ่มธาตุอาหารหลัก ก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ซึ่งตรงนี้พืชจะต้องใช้ในอัตราสูงเพื่อการเจริญเติบโตทุกส่วนครับ รากลำต้นใบดอกผล ส่วนธาตุอาหารรองก็มีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน ซึ่งเป็นกลุ่มที่พืชต้องการสูงเช่นเดียวกัน แต่ว่าพบว่าอัตราการต้องการนั้น จะมีอยู่ส่วนหนึ่งก็คือพวกแคลเซียมแมกนีเซียม ส่วนกลุ่มธาตุอาหารเสริมนั้นก็เหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมรอนและธาตุอื่นๆนะครับ อันนี้คือธาตุอาหารเสริม คือคำว่าเสริมพืชใช้น้อยแต่ใช้ตลอด เพราะฉะนั้นในเรื่องของปุ๋ยที่เราเข้าใจก็คือธาตุอาหารพืช การให้ธาตุอาหารต่างๆนั้น คือถ้าหากว่าเราให้ไม่เพียงพอ มันก็จะแสดงอาการให้เห็นทางภาพ คือลักษณะขนาดของใบความหนาของใบสีของใบลักษณะความเรียบเส้นสี ซึ่งอันนั้นก็จะเอามาใช้ในการวิเคราะห์ได้เช่นเดียวกันว่า ลักษณะของใบที่แสดงอาการออกมานั้นเกิดจากการขาดอะไร เอาใบเล็กขาดไนโตรเจน ใบด่างใบลายเกิดจากกรณีของการขาดธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ขอบใบไหม้ขอบใบแห้งขาดจากการขาดโพแทสเซียม นี่เป็นประเด็นยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นคุณภาพของใบนั้นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะใช้ความรู้สึกสัมผัสจากสายตาแล้วก็เอามาประเมินกับหลักทางวิชาการ พอที่จะทราบได้ว่าขณะนั้นหรือในระยะเวลานั้นพืชของเราขาดแคลนอะไร ซึ่งบางอย่างครับเราถือว่าเป็นกลุ่มของโรคพืชชนิดหนึ่ง คือคำว่าโรคพืชเนี่ยก็คืออาการที่ผิดปกติ แต่โรคพืชนั้นไม่ได้มีเกิดสาเหตุมาจากเชื้อราเพียงอย่างเดียว ส่วนใหญ่แล้วสามารถที่จะเกิดขึ้นได้จากในส่วนของการขาดแคลนธาตุอาหาร ความร้อนความหนาวความแห้งแล้ง หรือการแพ้แดดก็ถือว่าเป็นโรคพืชชนิดหนึ่ง ผมก็เลยอยากจะสรุปให้ประเด็นตรงนี้ว่าธาตุอาหารพืชทำให้พืชมีความแข็งแรงมีภูมิต้านทาน ถ้าเขาไม่แสดงอาการอะไรให้เราเห็นในสายตาก็แสดงว่าสิ่งที่เราดูแลปฏิบัติมานั้นถูกต้อง แต่ถ้าเขามีอะไรผิดปกติขึ้นมาเราก็ต้องไปสืบหาสาเหตุว่าอาการที่แสดงเหล่านั้น มาจากไหนอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยซึ่ง สรุปภายหลังได้ ทีนี้ประเด็นฝนตกอย่างต่อเนื่องนั้น เราก็ต้องเข้าใจนะครับเราไปห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ได้ แต่ว่าในประเด็นของฝนที่ตกลงมาเช่นนี้เนี่ย ถ้าถามว่าพืชเขาเจริญเติบโตได้หรือไม่ ผมก็ยังคงอธิบายให้ท่านได้เข้าใจได้พอประมาณดังนี้นะครับว่า คือแต่ก่อนอื่นนั้นเราคงต้องมาทำความเข้าใจนะครับกับพฤติกรรมของพืชเพราะว่าในลักษณะของพืชที่จะเจริญเติบโตได้ในส่วนของสภาวะที่ เขาเกิดเจอกับฝนตกหนักฝนตกยาวนานฝนตกต่อเนื่องท้องฟ้าไม่มีแสงแดดภายในดินมีน้ำเข้าไปท่วมขังและทำให้ไปไล่พื้นที่อากาศที่อยู่ในดิน พืชแต่ละชนิดแต่ละลักษณะจะมีความแตกต่างกัน เราสรุปประเด็นง่ายๆว่าพืชจะมีอยู่สองส่วนครับที่เราคิดกันง่ายๆคือพืชที่มีระบบรากลึก กับพืชที่มีระบบรากตื้น รากเหล่านี้เป็นรากที่ทำหน้าที่ในการดูดซับธาตุอาหารและส่งขึ้นไปเพื่อการพัฒนาเจริญเติบโต ก็คือรากหน้าดินอย่างกรณีของทุเรียนอย่างกรณีของลำไยอันนี้ก็จะเป็นพืชระบบรากตื้นซึ่งพืชที่มีระบบรากตื้นค่อนข้างจะไวหรือตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงมาก ผิดกับพืชที่มีระบบรากลึกเช่น เงาะมังคุดลองกอง พืชเหล่านี้เราจะสังเกตว่าพืชมีความแข็งแรงมีความคงทนแล้วก็มีความทนทาน อย่างกรณีของพืชที่มีระบบรากลึกคือเงาะหรือมังคุดเนี่ยถึงแม้ว่าในบางพื้นที่อาจจะมีน้ำท่วมขังสักสามวันเขาก็ยังคงดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วก็ในพืชที่มีระบบตรงนี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้เห็นภาพถึงความแข็งแรงความทนทาน ถ้าพืชที่เป็นระบบรากตื้นอย่างทุเรียนพริกไทยเนี่ยก็จะกลายเป็นปัญหาหนักทีเดียว แค่เพียงสามวันก็ได้รับผลกระทบแล้วแต่ถ้าพืชที่เป็นระบบรากลึก ก็อาจจะได้รับผลกระทบน้อย ส่วนนี้คือส่วนที่หนึ่งทีนี้มาดูส่วนประกอบที่สองครับลักษณะพฤติกรรมของพืช คือพืชบางชนิดเก็บสะสมความพลังงานไว้ที่ปลายยอด พืชที่เก็บสะสมพลังงานไว้ที่ปลายยอดก็อย่างเช่นเงาะนะครับลำไย หรือมังคุด อันนั้นคือเก็บสะสมพลังงานไว้ที่ปลายยอด แต่ถ้าหากว่าพืชบางชนิดเก็บสะสมพลังงานที่ตัวเองผลิตได้เนี่ยมาไว้ตาม กิ่งก้านกิ่งลำต้นก็ได้แก่ ทุเรียนลองกองมะไฟขนุนพวกนี้คือผู้ที่ออกดอกตามลำต้นก็จะต้องเก็บพลังงานไว้ตามลำต้น เพราะฉะนั้น ในส่วนของผลกระทบเนี่ยนะครับมันก็จะมีส่วนประกอบสำคัญ คือถ้าพืชที่ อยู่พลังงานที่ใบ แล้วเกิดไม่มีสภาวะแสงแดด ไม่มีการสังเคราะห์แสง เขาจะเกิดปฏิกิริยาไวกว่าอย่างเช่นกรณีของเงาะ ท่านที่เป็นเป็นเจ้าของสวนเป็นผู้จัดการเงาะท่านจะทราบดีครับว่าถ้าในระยะที่เงาะมีการติดผลแล้ววันใดปีใดก็ตามฝนตกฟ้าปิดสามวัน หลังจากนั้นเงาะจะสลัดผลทิ้งหมดเลยเพราะอะไรเพราะว่าผลของเงาะไปดึงพลังงานจากใบ ที่อยู่ปลายยอด เขาก็จะกลายเป็นปัญหาก็คือพลังงานไม่พอเขาก็จะสลัดผลเงาะทิ้งอันนี้คือสิ่งที่เป็นคำตอบ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของทุเรียน ถึงแม้ว่าฝนตกฟ้าปิดไม่มีแสงแดด พลังงานส่วนหนึ่งเขาจะเก็บไว้ที่ตามกิ่งก้านสาขาตามเปลือกตามลำต้น เขาก็จะใช้ไปก่อน ถ้าใช้ยังไม่พอเขาก็จะไปดึงจากใบเก่าที่เป็นใบภายในใบรุ่นที่สาม ถ้าใบภายในรุ่นที่สามหมดก็มาดึงภายใบภายในรุ่นที่สองหมายความว่าเขาก็จะดึงพลังงานเป็นชั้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 นออกไปนั่นคือทำให้เขานั้น อยู่ในสภาวะที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วก็ในช่วงที่ฝนตกภายในปริมาณน้ำฝนก็จะมีไนโตรเจน มีปริมาณสารอาหารที่พอที่จะทำให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ ดังนั้น จึงเป็นสิ่งที่อยากจะอธิบายให้ท่านเห็นภาพว่าในสภาวะที่ฝนตกนั้น พืชจะใช้พลังงานน้อยมาก ในหลักทางวิชาการแล้วพืชจะใช้พลังงานก็ต่อเมื่อ เกิดปฏิกิริยาในกระบวนการทำงาน แต่ในสภาวะที่ไม่มีแสงแดด ในสถานะที่ระบบรากมีแต่น้ำอากาศน้อยมาก หมวกรากก็จะไม่ทำงานปากใบจะไม่เปิดเพราะฉะนั้น เมื่อปากใบไม่เปิดหมวกรากก็ไม่ทำงานระบบการทำงานภายในต้นก็จะหยุด ก็จะเป็นพฤติกรรมในการที่จะใช้พลังงานให้น้อยที่สุดนะครับก็คือไม่มีการแตกใบอ่อนไม่มีการสร้างใบใหม่ไม่มีการเจริญเติบโตอะไร เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าในช่วงนั้นแล้วเขาจะใช้พลังงานอะไรก็คือพลังงานที่เก็บสะสมไว้ไม้ผลบางชนิดเก็บสะสมไว้ที่ใบยอดไม้ผลบางชนิดเก็บสะสมตามกิ่งก้านสาขาตามลำต้น ดังนั้นเขาก็ใช้พลังงานในส่วนนี้ และเมื่อใช้ไปจนถึงจุดจุดหนึ่ง คือใบเสื่อมสภาพ เราจะรู้ได้อย่างไรรู้ได้จากอาการที่เราเห็นสภาพใบเก่า ใบสลดใบหงอยใบก้านเหลืองแล้วก็เริ่มมีอาการหลุดร่วง ในช่วงที่ฝนตกเขาจะไม่ค่อยแสดงอาการนะครับเขาจะแสดงอาการเมื่อไหร่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างคือมีอากาศร้อนมีความแห้งมีแสงแดดมันก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาในการสั่งการของฮอร์โมนออกซินภายในต้นก็จะเปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมด พลังงานที่มีอยู่ในใบเก่าก็จะส่งไปที่ใบใหม่ พอใบใหม่ได้รับพลังงานก็เจริญเติบโตแต่ใบเก่าก็จะมีอาการถ่ายแล้วก็มีอาการหลุดร่วงอันนี้เป็นกระบวนการทางธรรมชาติ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะตรงนั้นที่ฝนมีอาจจะมีฝนตกชุก นะครับแสงแดดน้อยเราก็จะไปเพิ่มปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการเจริญเติบโตในเรื่องของธาตุอาหารหลักก็คือปุ๋ยทางใบธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมซึ่งก็จะมีส่วนสำคัญมีสังกะสีมีในส่วนของแมกนีเซียมมีในส่วนของโมลิบดีนัมในส่วนของแมงกานีส คือแมงกานีสเองก็เป็นบทบาทสำคัญเช่นเดียวกันนะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสง เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะไป ชดเชยหรือไปเสริมภาวะแสงแดดที่มีน้อยให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็ยังมีปัจจัยอีกกลุ่มหนึ่งคือพลังงานทางด่วนที่เราเรียกว่าทางด่วนทางด่วนหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าในส่วนของการที่เราให้ไปกับพืชพืชไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง เขาสามารถที่จะนำเอาพลังงานเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ท่านจำได้นะครับกระบวนการสังเคราะห์แสงก็คือเปลี่ยนธาตุอาหารให้มาอยู่ในรูปแป้งและน้ำตาล คำว่าน้ำตาลทางด่วนก็คือเลียนแบบโครงสร้างมาซึ่งในสภาวะปกติก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้แต่ในสถานะที่ไม่ปกติก็คือพืชมีอาการถ่ายใบมีอาการใบแก่ร่วง เราย่อมมีความจำเป็นต้องใช้ให้เข้าใจว่าอะมิโนโปรตีน ส่วนหนึ่งคาร์โบไฮเดรต แปรสภาพมาเป็นน้ำตาลส่วนหนึ่งก็คือพลังงานที่พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีเพราะฉะนั้น ถึงเวลาณตรงนี้แล้วเนี่ยนะถ้าพืชเริ่มเสียหายเราก็ย่อมมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ แต่ถ้าในสถานะที่พืชเจริญเติบโตได้ตามปกติความจำเป็นต้องใช้เหล่านี้ก็ลดลง วันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ